สวัสดีค่ะ พบกับช่อง RaceChip Thailand อีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาเจอพี่โจค่ะ เจอเมย์เองเพราะว่าวันนี้พิเศษค่ะ เมย์พามาหา dealer เจ้าแรกของ RaceChip ค่ะ นั่นก็คือ Rracing ขอนแก่นนั่นเองค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวชมร้านพี่เดี่ยวนะคะ ที่ขอนแก่น สมัยก่อนเนี่ยเมย์เข้ามาร้านนี้มีแค่คูหาเดียวนะคะ ทุกวันนี้ก็คือถนนเส้นนี้นะคะเลี้ยวเข้ามาเลยเจอพี่เดี่ยวเป็นแบบร้านใหญ่มากๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมค่ะ ค่ะ พามาพบกับเจ้าของร้าน Rracing นะคะ พี่เดี่ยวค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดี่ยว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำร้าน Rracing ให้แฟนๆ RaceChip ฟังหน่อย
จริงๆร้านเนี้ยผมเปิดมันเกิดขึ้นจากความชอบเพราะเราแต่งรถมาตั้งแต่สมัยเรียนละ เราอยากทำอะไรที่คนขอนแก่นไม่มีอ่ะร้านแต่งรถที่ไม่ใช่แอร์ฟิล์ม ติดโครเมียมไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ซ่อมแอร์ทำฟิล์มเราอยากจะได้ทำอะไรแล้วผมก็ใช้รถยุโรปมาตั้งแต่แรกด้วยเราก็เอารถตัวเองมาแกะมาทำโดยที่ตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นออฟฟิศที่ผมทำงานรับเหมาก่อสร้าง
เป็น ค่ะ
แล้วพอมันมีรถขุดรถตักมันจอดไม่ได้เราต้องไปหาที่ทำใหม่แต่ตรงนี้เราก็เลยผมก็เอารถตัวเองเนี่ยมาซ่อมมาแอบทำมาอะไรจนแฟนมาเห็นว่าโอ้ยทำขนาดนี้ขายเถอะก็เลย แล้วอีกอย่างเราทำเนี่ยเราชอบแขวนโชว์ลักษณะผมก็คือแขวนโชว์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์มากกว่าเนาะ
ผมชอบก็คืออย่างกันชนมาผมก็แขวนคนถามผ่านไปผ่านมาถามซื้อ จนเราก็สั่งมาเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็สั่งให้ด้วยเลยไปไปมาก็คือเรื่องเราด้วยแต่งด้วยใจที่เราชอบเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ดันอะไรที่กำไรดีที่สุดให้กับลูกค้าแต่ว่าเรารู้สึกว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับเขาแล้วเขาชอบมันเราจะพอใจแล้วก็มีความสุขด้วยกันมากกว่าเราก็ได้เพื่อนไปด้วย
เริ่มจากความชอบก่อน ค่ะค่ะ ค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้น่าจะนานมากๆเพราะว่าตัวเมย์เองเมย์ก็รู้จักพี่เดี่ยวมาแบบนานมากเลยกี่ปีแล้วพี่เดี่ยวที่ทำธุรกิจตรงนี้
ครับ 17 ปีครับปีนี้17 ปีแล้ว
เยอะมากๆนะเหมือนที่บอกค่ะถ้าเมย์มีลูกก็คือลูกโตแล้วอะ
17 ปี
ค่ะแล้วก็
แล้วผมก็ไม่ได้ คือจบวิศวะนะครับวิศวะโยธามา
ใช่ใช่
ไม่ได้ด้านนี้แต่ว่าด้วยความชอบเราแต่งรถมาตั้งแต่เรียนแล้วอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราทำนี้
อยากให้พี่เดี่ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้งานหลักๆก็มี part นะครับชุดกันชนแต่งชุดคาร์บอนรอบคันแล้วก็
part ของชุดแต่งค่ะ
wrap สี wrap สีนี่เป็นยืนพื้น wrap สี
ใช่
wrap ใสปกป้องตัวรถ
ตัว Protect Shield ใช่ไหมคะตอนนี้ได้เป็นที่นิยมเนาะ
ป้องกัน ใช่ครับใช่ ใช่แล้วก็ชุดจอเครื่องเสียงพวก Android อะไรก็ทำอยู่นะครับ
แล้วก็พวกเกี่ยวกับ R
RaceChip ด้วยสำคัญเลย
Red ขอบคุณค่ะ
chip tuning เพราะ
Chip Tuning
รถที่ดีๆแพงๆเราไม่ไปจูนกล่องมันหรอกนะครับเราใช้ chip tuning ดีกว่า
ใช่เพราะว่ารถยุโรปสมัยเนี้ยเขาซื้อ
ถอดออกมันก็เหมือนเดิม อืม
warranty เพิ่มค่ะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Mercedes
อืม
หรือว่าจะเป็น Porsche อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยบางทีไม่เคยมีลูกค้านะที่ซื้อ
อืม อืม
warranty 9 ปี
อืม
เขาไม่กล้าหรอกที่จะแบบไปทำอะไรที่มันไปยุ่งกับ ECU ใช่ของเราค่อนข้างปลอดภัย
เนาะไปจูนกล่องอะไรอย่างเงี้ย ครับถอดปลั๊กออกก็เหมือนเดิมละ
ใช่
แล้ว RaceChip เนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำมาปีนี้ปีที่9แล้วเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าทำเจ้าเดียวเราทำลักษณะเนี้ย หลายยี่ห้อยี่ห้ออื่นก็บอกเขาทำแต่ว่าคนที่ดูแลเราดีดูแลลูกค้าดีดูแลเราดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับคือถ้าดูแลลูกค้าดีเนี่ย เราก็มีผลบวกไปด้วยกันฮะแล้วดูแลเราดีมัวแต่เคลมลูกค้าก็ไม่เอาเหมือนกันอ่ะว่าผลิตภัณฑ์มันต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าดีก็คือเราก็ได้ด้วยฮะ
ใช่
ก็ร้านก็มีชื่อเสียงไปด้วย
คือ ใช่ Rracing เนี่ยค่ะเป็น
ครับ
dealer เจ้าแรกของ RaceChip ก็ว่าได้เลยนะคะพี่เดี่ยวเนี่ยอยู่กับเรายาวนานมาถึง9 ปีจริงๆตามที่พี่เดี่ยวบอกยังไงตรงนี้เมย์ต้องขอบคุณพี่เดี่ยวนะคะแล้วก็ฝากร้านหน่อยดิพี่เดี่ยวว่าแบบ
ขอบคุณครับ ฝากร้านก็
อะไรยังไงตรงไหน
ครับ ก็ถ้าสนใจแต่งรถนะครับไม่ต้องคือยังไม่ต้องแต่งกับผมก็ได้มาคุยว่าอยากทำแบบไหนมาคุยกันนะครับร้านเนี่ยอยู่ข้างแมคโครสาขา2ของขอนแก่นนะครับที่ขอนแก่นอำเภอเมืองเนี่ยแหละครับแล้วก็โทรมาหาก็ได้ครับยินดีครับคุยเป็นเพื่อนกันแลกเปลี่ยนทัศนะแต่งรถกันก็ได้ครับช่องทางติดต่อออนไลน์ของเรานะครับก็ทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ก็ Rracing ขอนแก่น Rracing ภาษาอังกฤษขอนแก่นภาษาไทยนะครับหรือทาง Line Rracing 9 ตัวเล็กทุกตัวติดกันครับ
ก็จบลงแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับดีลเลอร์เจ้าแรกของ RaceChip นะคะ Rracing ยังไงนะคะฝากร้าน Rracing ไว้สำหรับลูกค้า RaceChip ด้วยนะคะลูกค้าภาคอีสานเนี่ยสามารถติดต่อพี่เดี่ยวได้เลยนะคะ ตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ขับแรงขับเร็วขับมัน อย่าลืมขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ